ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน ประวัติความเป็นมาและสภาพทั่วไป ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมู่สอง ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ อาคารอยู่ร่วมกันกับศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองหาน โดยโครงสร้างอาคารเป็นอาคารคอนกรีตสองชั้น ได้ก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน อยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุดรธานี ห่างจากจังหวัดอุดรธานีประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร อาคารติดกับศาลเจ้าปู่หอคำ และตลาดเย็นอำเภอหนองหาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน มีบุคลากรสองคนดังนี้ หนึ่ง นางวัลภาศรีประโค ตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ สอง นางสาววราภรณ์ชัยสิทธิ์ ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง การให้บริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยให้บริการกับสมาชิกและผู้รับบริการในทุกเพศทุกวัย ปัจจุบันมีหนังสือให้บริการมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม ประกอบด้วย หนังสือวิชาการ หนังสือนวนิยาย หนังสือวารสาร หนังสือพิมพ์ และหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชน ห้องสมุดประชาชนมีการรับสมัครสมาชิกห้องสมุดตลอดเวลา มีให้บริการยืมคืนสื่อและหนังสือ บริการอินเทอร์เน็ต ห้องสมุดประชาชนให้กับสมาชิก ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกห้องสมุดจำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบ คน มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้บริการที่ทันสมัยและเหมาะสม มาใช้ในการบริหารจัดการงานห้องสมุด บริการอินเทอร์เน็ตโดยใช้ ไวไฟ ฟรี ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม และส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน นักเรียน นักศึกษา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ทุกประเทศต่างมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดในทุกที่ เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือให้สะอาด การล้างมือบ่อยๆ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ และสวมหน้ากากอนามัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ทางเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อ คิว อาร์ Code การออกรับสมัครสมาชิก และส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มอาชีพที่กศน.ตำบลจัดอบรม การจัดบอร์ดนิทรรศการ วันสำคัญ มุมเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมสคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปีที่สาม ที่โรงเรียนบ้านนอนนางคำ ตำบลสะแบง มีนักเรียนเข้าร่วม เจ็ดสิบเก้า คน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และกิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีคือ กิจกรรมนวัตกรรมคนพัน แอล อาร์ ของนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี การกำกับติดตาม สรุปข้อมูลการบันทึกหน้าอ่าน การบันทึกการอ่านจำนวนครั้งของนักอ่าน ของกศน.ตำบลทุกตำบล ซึ่งเป้าหมายสมาชิกของกศน.อำเภอหนองหาน ตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีดังนี้ ร้อยละของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน ที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนด เป้าหมายของกศน.อำเภอหนองหาน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้าน คิดเป็น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คน ณ ปัจจุบัน ทำได้ สามพันสามร้อยห้าสิบ คน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถิติการอ่านที่ดำเนินการได้โดยวิเคราะห์การอ่าน จากการบันทึกการอ่านออนไลน์ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน กศน.อำเภอหนองหาน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้าน เป้าหมาย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คน จำนวนครั้งที่ทำได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ครั้ง คิดเป็นจำนวนหน้า แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด หน้า คิดเป็น สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนแหล่งเรียนรู้ที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย และสมัครขึ้นทะเบียนในนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เป้าหมายทั้งหมดของกศน.อำเภอหนองหานคือ สองร้อยเก้า แห่ง ทำได้ สี่สิบเก้า แห่ง คิดเป็น ยี่สิบสามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ รางวัลเชิดชูเกียรติ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในระดับจังหวัดอุดรธานี จากการส่งประเมินคัดเลือกห้องสมุดดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท ห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยม ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหาน ขอขอบคุณ ผอ.กศน.อำเภอหนองหาน ครู และบุคลากรกศน.อำเภอหนองหานทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งเสริม สนับสนุน ในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมห้องสมุด ขอขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ